สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการผมเพิ่มในส่วนยอดไลค์ ไอ จี ในตัวโพสต์ Facebook ของเรากันนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงก็ให้มาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยให้ท่านผู้ชมผมได้กดเข้ามาที่ส่งตัวเว็บไซต์ผม เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาทำการตามผมกันได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็พอได้เข้ามากันได้แล้วผมที่ส่งตัวเว็บไซต์ผมที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้มากดลงชื่อกับสมัครสมาชิกกันด้วยเผื่อว่าสำหรับใครผมที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็อาจจะไม่มีสมาชิกที่ส่งตัวเว็บไซต์ผมก็ได้สามารถที่จะให้มากดสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านนี้ไปได้เลยผมเพื่อให้มาทำการในส่วนตัวเว็บไซต์เนาะ อ่ะแล้วก็ได้เข้ามากันได้แล้วผมที่ในส่วนตัวเว็บไซต์ผมที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้เราหน้าต่างสมัครสมาชิกกันได้แบบนี้กันเลยผมจะมีให้ได้สมัครสมาชิก Google Gmail หรือจะเป็นการสมัครผ่านการกรอกชื่อกรอกข้อมูลผมก็สามารถที่สมัครกันได้เนาะหรือว่าถ้าหากมีใครผมที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็ยังให้ได้สามารถที่จะกดย้อนมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปก็ได้นะครับผมก็กดเข้าไปกันได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ส่งตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันนะผมที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันนะครับผมจะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือเข้าทำการกันได้นะผมแล้วก็แถมยังจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านเออที่อยู่ในส่วนตรงหน้าต่างตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์นะผมให้กับเราได้สามารถที่จะดูกันได้ผมเพื่อได้เป็นยอดเงินที่จะมาไว้ใช้ทำการหรือใช้งานในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะแต่ถ้าหากว่าผมสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกยอดเงินตรงด้านนี้ก็จะไม่มีหรือว่าหากใครที่เคยเข้ามาใช้งานกันแล้วแต่ยอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะหมดกันไปสำหรับท่านผู้ชมคนใดนะผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตัวเว็บไซต์ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์กันไปก่อนได้ผมที่หน้าต่างการเติมเงิน อ่ะและพอได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วได้ผมที่หน้าต่างการเติมเงินนะผมที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผมให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเพิ่มมาเติมเงินกันได้และแถมเป็นหน้าต่างการเติมเงินนะผมยังสามารถที่จะให้เราผมมาเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยนะผมเพราะเขาจะมีช่องทางในการเติมเงินให้เราได้มาเลือกกันอยู่ห้าช่องทางกันแบบนี้เลยเผื่อเราได้เข้ามากันแล้วผมอยากจะเติมเงินช่องทางไหนหรือสะดวกที่จะเติมเงินช่องทางอะไรก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเลือกเพื่อได้ทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหรือว่าถ้าหากได้เข้ามาเติมเงินกันไปแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วที่ส่งตัวเว็บไซต์ท่านผู้ชมนะผมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้นะผมที่ส่วนต่างๆแรกของเว็บไซต์กันไปเลย อ่ะและพอเราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะผมที่ส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์ทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ส่งตัวหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะแต่ให้ก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้มาเลือกที่แพลตฟอร์ม Facebook กันไปก่อนนะผมทีนี้ท่านผู้ชมค่อยมาเลือกกันต่อที่ส่งตัวหมวดหมู่นะผมก็คือในส่วนหมวดหมู่เราจะทำการอะไรก็ให้มาเลือกกันได้เลยปั๊มไลค์อิโมจิจะอยู่ตรงนี้กันอยู่แล้วเราก็กดเลือกกันไป แล้วพอเราเลือกกันได้แล้วที่ในส่วนที่ในส่วนของตัวหมวดหมู่นะครับผมทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ส่วนตัวบริการกันต่อได้เลยนะผมในส่วนของตัวบริการในส่วนปั๊มไลค์อิโมจิเนาะเขาจะมีอิโมจิให้เราได้มาเลือกนะผมว่าเราอยากจะปั๊มอิโมจิแบบไหน rate ราคาเท่าไหร่นะผมเราก็มาเลือกกันได้เนาะผมผมจะเป็นหัวเราะนะผมผมก็จะเลือกเลยแล้วกันนะผมอยู่ตรงนี้ก็กดกันไป อ่ะแล้วพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วทั้งหมดหมู่และบริการที่ต้องการทีนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดย้อนกลับมาที่ส่งตัวโพสต์ Facebook ของท่านผู้ชมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์และพอได้ลิงก์โพสต์ท่านผู้ชมกันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ไปใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มแล้วพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้มาได้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่าแล้วพอได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วนะผมที่ในคำสั่งซื้อเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูได้เป็นแบบนี้กันเลยนะผมและแถมในคำสั่งซื้อยังสามารถที่จะเช็คดูยอดด้วยสถานะของระบบกันได้ด้วยนะผมหากได้กดคลิกเข้าไปที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้กันก็ได้นะผมแล้วเขาจะนำมาให้เราได้มาดูในส่วนของออเดอร์หลังจากที่ได้สั่งซื้อกันไปได้เป็นแบบนี้กันเลยเนาะถ้าหากที่จะให้กดเข้ามาดูตรงนี้นะผมเผื่อว่าเราได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมเผื่อว่าใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วจะได้เข้ามาเช็คดูนะผมว่าออเดอร์จะมีปัญหากันหรือเปล่าหรือว่าราบรื่นเป็นยังไงหรือหรือเปล่านะผมหรือว่าเกิดขัดข้องอะไรยังไงไหมผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูกันได้เนาะแต่ถ้าหากราบรื่นกันอยู่แล้วเราแจ้งสถานะกันตามปกติเลยก็ไม่ต้องซีเรียสกันไปนะผมเดี๋ยวเราก็แค่รอกันไปเนาะแต่ถ้าหากเข้ามาเช็คดูกันแล้วออเดอร์อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นขัดข้องกันขึ้นมาจริงๆท่านผู้ชมก็จะได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะครับผมก็กดย้อนกลับมากันเลยแล้วเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะผมให้ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไปแล้วเขาจะมีช่องทางก็มาเป็นแบบนี้สองช่องทางให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกกันได้นะผมเพื่อให้ทำการแจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันเนาะก็ถ้าหากว่าเกิดมีปัญหาและก็เกิดขัดข้องอะไรยังไงก็ให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์เพื่อให้ทำการแจ้งปัญหากันได้เลยเนาะหรือว่าถ้าหากได้เกิดเอ่อได้เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้ไปเกิดมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงเลยได้ใช้งานกันตามปกติกันไปแล้วแต่ผมรู้สึกสนใจว่าอยากที่จะดูยอดกันแล้วมากกว่านะผมพอได้สั่งซื้อกันไปว่ายอดจะขึ้นมาแล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงนะผมก็ลองกดย้อนกลับมาดูกันได้นะผมที่ในส่วนตัวไลค์อีโมจิกันเนาะว่าตอนนี้ยอดไลค์อีโมจิจะขึ้นมาแล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงก็ลองกลับมา reset หน้าจอดูนะผม อาก็เหมือนตอนนี้เขาก็น่ากำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาแล้วผมก็ลอง recheck อีกสักรอบหนึ่งก็ได้เนาะอะก็น่าจะกำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาแล้วผมก็เมื่อกี้นะผมของเดิมอ่ามีอยู่ที่สิบเอ็ดนี่แหละนะครับผมเดี๋ยวผมจะไม่ผิดเนาะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสามสิบเจ็ดแล้วผมก็เพิ่มขึ้นมาเกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวให้เราได้การเอ่อได้ทำการรอกันไปก่อนสักครู่เลยนะผมไม่ต้องไปใจร้อนเนาะเพราะในการสั่งซื้อบางทีเขาอาจจะค่อยๆขึ้นมาให้กับเราหรือบางทีเราสั่งซื้อกันไปแล้วเขาอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนเลขที่เหลือก็ขึ้นมาสมทบยังไงนะผมเราก็ต้องคอยดูและรอเช็คกันไปก่อนได้เนาะอย่างของผมก็น่าจะเป็นอย่างที่ผมได้พูดไปนะผมว่าอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนเลขที่เหลือขึ้นมาสมทบแต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมยังไงหรืออาจจะไม่ให้คลิปวิดีโอมันยาวเกินไปนะผมผมก็อาจจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเราก็คลิปเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผมไม่ว่ายังไงเนาะ เอาละครับผมเรากลับกันมาจากเมื่อกี้กันแล้วนะครับผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่กันเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมยอดอ่าการกดไลค์แบบอีโมจิของในตัวโพสต์ Facebook ของเรานะผมเขาก็ได้ไปขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะและแถมในขั้นตอนในการทำนะผมก็ยังง่ายๆแบบนี้กันเลยด้วยนะผมเผื่อว่ามีใครได้เข้ามาดูผมกันแล้วเกิดสนใจอยากที่จะเข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำตามก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ผมได้แปะไว้ให้เพื่อสามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาทำการตามผมกันได้เลยหรือหากได้เข้ามาใช้งานทำตามผมกันอยู่แล้วนะผมแล้วเกิดมีปัญหาเกิดขัดข้องอะไรยังไงก็อย่าลืมนะผมว่าในเว็บไซต์มีให้แจ้งปัญหากันได้เนาะหรือหากใครได้เข้าไปใช้งานกันแล้วรู้สึกติดใจแล้วอยากสนใจแล้วผมอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาได้เข้าไปใช้งานตามจริงดูก็ยังสามารถที่แนะนำเพื่อนๆหรือคนอื่นๆกันได้แบบง่ายๆด้วยนะผมแค่ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของการแนะนำเพื่อนนะผมและทีนี้พอได้เข้ามากันแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักนะผมเพียงแค่นี้ง่ายๆก็จะเป็นการให้ได้มาแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะ อ่ะไม่ว่ายังไงสนใจหัวข้อไหนหรือว่ายังไงก็ลองเข้าไปใช้งานกันได้นะผมหรือเข้ามาทำตามผมกันได้เนาะแล้วในส่วนคลิปวิดีโอวันนี้ผมก็ไม่ได้จะพูดมากแล้วด้วยเพราะว่ายอดไลค์ของเราก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแล้วหากว่าวันนี้ผมมีการพูดอะไรผิดไปหรืออาจจะพูดเร็วเกินไปหรือว่าติดขัดอะไรตรงช่วงไหนก็ต้องขออภัยผู้ชมกันด้วยนะผมแต่หากท่านผู้ชมคนใดที่ดูผมกันแล้วก็เข้าใจผมสำหรับในคลิปวิดีโอของส่วนวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ